วิจัยในชั้นเรียน เรื่อง การแก้ปัญหาการเข้าเรียนออนไลน์ วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ด้วยเกมการเรียนรู้
ที่มาและความสำคัญ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้ทุกโรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ จึงจำเป็นที่จะต้องปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์วิกฤต ซึ่งเป็นการสอนในรูปแบบออนไลน์ On Demand และ On Hand เป็นต้น การเรียนออนไลน์ในช่วงแรก นักเรียนตื่นเต้นในการเรียนรู้แบบใหม่ สนุกสนานพูดคุยจนบรรยากาศการเรียนไม่เหมือนเรียน เมื่อคุณครูมีการตั้งกติกา ทำให้นักเรียนมีจำนวนที่เข้าเรียนลดลง โดยมีเหตุผลแล้วก็ข้ออ้างปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ต่างกันออกไป จุดประสงค์และเป้าหมาย การแก้ไขปัญหาการเข้าเรียนออนไลน์ วิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา เครื่องมือที่ใช้ 1. เกมการเรียนรู้ 2. แบบบันทึกเวลาเรียน 3. แบบบันทึกคะแนนเก็บตามตัวชี้วัด ผลการวิจัยปรากฏว่า จากการบันทึกสถิติการเข้าเรียน และการบันทึกความก้าวหน้าในพัฒนาการการเรียนรู้ของนักเรียนแต่ละครั้ง จะเห็นว่านักเรียนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และจำนวนนักเรียนเข้าเรียนเพิ่มขึ้น จากการสังเกตบรรยากาศการเรียนของนักเรียนที่เข้าเรียนทุกครั้ง นักเรียนตั้งใจเรียน สนุกสนาน และขอเล่นเกมการเรียนรู้หลังเรียนจบเนื้อหาเสมอ นักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดหรือเกมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับตัวชี้วัดได้ ในภาพรวม นักเรียนแต่ละชั้นได้คะแนนเฉลี่ยอยู่ในระดับดี